สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนกองหน้าไทยยิงอีกแล้วแพทริก กุสตาฟสันนะครับลงสองนัดบนเวทีญี่ปุ่นกดสกอร์ที่สองในทันที ยิงสองนัดติดแพทริก กุสตาฟสันนะครับกดสกอร์ต่อเนื่องที่ญี่ปุ่นนะครับกับสโมสรนาราคาบต้นสกัดที่ญี่ปุ่นของแพทริก กุสตาฟสันกองหน้าทีมชาติไทยโดยลงสนามอุ่นเครื่องนัดที่สองพบกับมหาวิทยาลัยโอซาก้าซังโยปรากฏว่าแพทริก กุสตาฟสันนะครับกองหน้าทีมชาติไทยของเราโชว์ฟอร์มแกร่งอย่างต่อเนื่องยิงประตูให้กับนาราคับในนาทีที่สามสิบสามพาทีมคว้าชัยชนะที่ญี่ปุ่นนะครับโดยเอาชนะคู่แข่งไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โดยเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สองนะครับและเป็นการทำประตูที่สองของแพทริก กุสตาฟสันบนเวทีญี่ปุ่นหลังจากเกมแรกกองหน้าจากประเทศไทยทำประตูแรกในเกมพบกับแอตเลติโกซูซูกะได้นะครับก็แน่นอนนะครับน่าจะมีอนาคตแล้วล่ะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็ยินดีด้วยนะครับกองหน้าแพทริก กุสตาฟสันนะครับลูกครึ่งไทยของเราซึ่งแน่นอนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งดาวดวงใหม่ให้จับตาดูให้ดีๆนะครับ ซิโก้ตอบแล้วนะครับประเด็นคว้าตองกวินในด่านทีมชาติไทยลุยต่างแดนรอบที่สอง หลังจาก comeback สู่การลงสนามครั้งแรกในรอบหนึ่งปีกับอีกเก้าเดือนของเจ้าตองกวินธรรมสัจจนันท์ กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดพร้อมกับโชว์ผลงานเหนียวหนึบอย่างสุดทึ่ง กระทั่งกลายเป็นกระแสข่าวใหญ่ที่เวียดนาม ล่าสุดนะครับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยมีแผนดึงตัวอดีตนายด่านมือหนึ่งทีมชาติไทยเข้ามาเสริมแกร่งในแนวรับให้กับฮานอย เอฟ ซี ผนึกกำลังเพื่อล่าแชมป์โดยมีงบประมาณในการใช้จ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะชนิดไม่อั้น โดยล่าสุดนะครับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองตอบกับสื่อของเวียดนามหลังมีข่าวว่าดึงตัวกวินบินได้เข้าสู่ทีมนั้นโดยโค้ชซิโก้ตอบว่าไม่มีแผนงานดังกล่าวเนื่องจากณตอนนี้ทีมฮานอย เอฟ ซี มีฟิลิปเหงียนยอดนายทวารทีมชาติเวียดนามยืนประจำการมือหนึ่งของทีมอยู่แล้ว สี่แข้งยอดเยี่ยมไทยลีกสู่ทีมชาติไทยในยุคอิชิอิดวลกับเกาหลีใต้ ในผังนี้ติดทัพช้างศึกดวลเกาหลีใต้แน่มาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นอยู่ระหว่างการเดินสายดูฟอร์มนักเตะในศึกไทยลีกเพื่อเตรียมตัวดึงผู้เล่นฟอร์มเจ๋งสุดติดทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลุยศึกคัพบอลโลกเดือนมีนาคมซึ่งจะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้สองแมตช์ โดยทีมยอดเยี่ยมศึกฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่สิบแปดปรากฏว่ามีสี่รายชื่อนักเตะไทยเข้าข่ายที่มาชาทาดะอิชิอิจะเรียกตัวติดทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่เพื่อดวลกับทีมชาติเกาหลีใต้ ก็ประกอบไปด้วยเจรวัฒน์วังทพันธ์จากขอนแก่นยูไนเต็ดโจนาธานเข็มดีราชบุรีเอฟซีมาโก้บัลเลนี่จากเชียงรายยูไนเต็ดและปรเมศอาจวิไลเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ อัปเดตความคืบหน้าสนามราชมังคลาก่อนเกมไทยดวลกับเกาหลีใต้ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับ ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.กล่าวถึงความพร้อมและความคืบหน้าล่าสุดของสนามราชมังคลากีฬาสถานสังเวียนที่จะใช้ทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองกลุ่ม ซี ที่จะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในเดือนมีนาคมนี้ โดยในเดือนมีนาคมนี้ที่จะถึงนะครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของมาซาทาดะอิชิอิจะต้องออกไปเยือนทีมชาติเกาหลีใต้ก่อนในเกมนัดที่สามวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกาที่สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ และจากนั้นนะครับจะกลับมาเล่นในบ้านในเกมนัดที่สี่พบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งณสนามราชมังคลากีฬาสถาน ทางด้านดร.ก้องศักดิ์นะครับเปิดเผยความคืบหน้าของสนามล่าสุดว่าสนามราชมังคลาสถานณตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการหลังจากนี้ไปจนถึงฟุตบอลโลกจะไม่มีการใช้สนามแล้วจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมของสนามจะมีการปูหญ้าใหม่มีการพูดคุยกับนักวิชาการต่างๆในการดูแลสนามเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าก่อนที่จะถึงการแข่งขันการตรวจสอบสนามจะต้องพร้อมอย่างแน่นอนครับเพราะว่าก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นทางสมาคมของกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของ เอ เอฟ ซี จะเข้ามาตรวจสอบเพื่อดูแลเรื่องความพร้อมต่างๆว่าสามารถยืนยันได้ว่าไม่มีปัญหาของเรื่องมาตรฐานครับดร.ก้องศักดิ์กล่าวปิดท้าย ซงฮึมินโพสต์ให้อภัยอีคังอินหลังมีประเด็นดราม่ากัน กัปตันทัพสงขาวเกาหลีใต้โพสต์ให้อภัยแข้งรุ่นน้องพร้อมขอให้แฟนบอลให้อภัยและโอกาสกับเจ้าตัวซงฮึมินนะครับกองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้ได้พูดถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ระหว่างเจ้าตัวกับอีคังอินนักเตะรุ่นน้องในนามทีมชาติเกาหลีใต้ โดยแข้งในวัย สามสิบเอ็ด ปีได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวว่าสวัสดีครับผมซงฮึมินวันนี้ผมจะมาพูดอะไรบางอย่างที่จริงจังและยากสักหน่อยคังอินสำนึกผิดในการกระทำของเขาอย่างจริงใจและขอโทษนักเตะเกาหลีใต้ทุกคนแล้วรวมถึงตัวผมด้วยตอนที่ผมยังเด็กผมก็เคยทำเรื่องผิดพลาดและทำพฤติกรรมไม่ดีบ่อยครั้งแต่ผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้เพราะคำแนะนำและคำสอนที่ดีจากรุ่นพี่ เพื่อป้องกันไม่ให้คิงอังประพฤติตนไม่เหมาะสมแบบนี้อีกพวกเราทุกคนในฐานะรุ่นพี่และผมในฐานะกัปตันทีมจะช่วยดูแลคังอินเพื่อให้เขาเติบโตเป็นนักเตะและคนที่ดีในอนาคตผมก็ไม่คิดว่าตัวเองทำงานได้ดีเช่นกันการกระทำในครั้งนี้ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์สะท้อนกลับมาผมเชื่อว่าหน้าที่อย่างหนึ่งของกัปตันทีมก็คือต้องไม่ทำเรื่องที่ไม่เป็นผลดีกับทีมดังนั้นหากเกิดเรื่องแบบนี้อีกผมจะทำเพื่อประโยชน์ของทีมเป็นหลักผมจะทำหน้าที่อย่างระมัดระวังมากขึ้นในอนาคต คังอินกำลังเผชิญกับเรื่องที่ยากลำบากหลังเกิดเหตุการณ์นี้โปรดยกโทษให้กับผมในฐานะกัปตันทีมชาติด้วยความกรุณาสักครั้งเราขอโทษที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเราจะทำงานกันอย่างหนักเพื่อให้ทีมชาติของเราเติบโตขึ้นในอนาคตและเราขอโทษที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา สำหรับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับจะมีโปรแกรมลงเล่นในศึกคัดฟุตบอลโลก โซนเอเชียรอบสองกลุ่มสี่นัดที่สามจะพบกับทีมชาติไทยของเราในการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนที่สนามโซโบคัพสเตเดียมในวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนี้นะครับ กอรันเข้าสิทธิ์คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่สิบแปด กองกลางชาวเซอร์เบียของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่สิบแปดของศึกไทยลีกไปครอบครองได้สำเร็จนะครับกอรันเข้าสิทธิ์ห้องเครื่องชาวเซอร์เบียกลายเป็นคีย์แมนคนสำคัญในการบุกเก็บสามแต้มจากตราด เอฟ ซี เมื่อเขาเป็นคนยิงประตูนำ สองหนึ่ง จากจุดโทษและยิงอีกหนึ่งลูกนะครับประตูสำคัญให้กับทีมขึ้นนำ สามสอง ก่อนที่จะเฉือนชนะ สี่สาม และยังเป็นผู้เล่นที่จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายมากที่สุดถึงยี่สิบสองครั้ง โดยผลงานในเกมดังกล่าวนะครับยิงสองประตูโอกาสยิงสองครั้ง สองยิงเข้ากรอบหนึ่งสร้างสรรค์โอกาส เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลสำเร็จ ยี่สิบสอง จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายและตัดบอลหนึ่งครั้ง โดยสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปนะฮะในศึกลิเวอร์พูลลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แมตช์เดย์ที่สิบเก้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมโปลิศเทโร เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ณ สนามช้างอารีนาถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ เอ เอส Play ทู Vision และ สาม บี บี จี จี ที วี นะครับ เราปิดท้ายกันที่ด่วนช่องทางการถ่ายทอดสดโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพบกับทูแบงคอกยูไนเต็ดอย่าลืมให้กำลังใจ ช่วงเย็นวันนี้นะฮะทูสปอร์ตสองถ่ายทอดสดแมตช์ชี้ชะตาโค้ชแบนดวลแฮร์รี่คีเวล การแข่งขันในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดที่สองนะครับท่านผู้ชมโดยเลกแรกนะครับ จ่าฝูงไทยลีกทูแบงคอกยูไนเต็ดเสมอกับทีมชั้นญี่ปุ่นอย่างสุดมัน สองสอง แบงคอกยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงในศึกไทยลีกทีมตัวแทนจากประเทศไทยนำทัพมาโดยโค้ชชัตตวันศรีปานนะครับพบกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี มารินอสดีกรีแชมป์เจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่น นำทัพมาโดยแฮร์รี่คีเวล อดีตยอดกองหน้าระดับตำนานของลิเวอร์พูลและทีมชาติออสเตรเลียและแอนเดอร์สันโลเปสดาวซัลโวเจลีกญี่ปุ่น ในวันพุธยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับก็คือวันนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาณสนามนิสสันสเตเดียมประเทศญี่ปุ่นถ่ายทอดสดทาง True Sport สอง นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทาง True Bangkok United ทีมของประเทศไทยของเราด้วยนะฮะท่านผู้ชม นี่คือสุข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์